นี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง The Dark Tower เป็นเรื่องราวของมือปืนที่เก่งที่สุดที่เขาต้องปกป้องเด็กคนหนึ่งจากเงื้อมือของจอมเวทที่ทรงพลังที่สุดในโลก เพราะถ้าจอมเวทได้ตัวเด็กคนนี้ไป จอมเวทจะเข้าถึง Dark Tower และเขาก็จะสามารถครอบครองโลกได้ และเมื่อมือปืนที่เก่งที่สุดและจอมเวทที่ทรงพลังที่สุดมาเจอกันเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่สถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง ได้มีคนดูเหมือนว่าพวกเขาจะใส่ผิวปลอม ได้จับเด็กๆมานั่งเก้าอี้โดยมีหัวหน้าเป็นชายชุดดำคนหนึ่ง พวกเขาได้ยิงพลังจากเด็กๆ และยิงมันใส่หอคอยจนเกิดแผ่นดินไหว จากนั้นหนังก็ได้ตัดมาที่บ้านหลังหนึ่ง โดยมีเด็กชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจค เขาได้สะดุ้งตื่นขึ้นเพราะแรงของแผ่นดินไหว โดยในข่าวก็บอกว่าพวกเขาไม่รู้ของสาเหตุการเกิดแผ่นดินไหวนี้เลย เจคจึงได้ลงมากินข้าวเพื่อที่จะไปโรงเรียน โดยเจคอาศัยอยู่กับแม่ของเขาที่มีชื่อว่าลอรี่ และพ่อเลี้ยงของเขาที่มีชื่อว่ารอน แต่เจคเขาก็มีอาการบางอย่าง โดยเขาได้ฝันเห็นชายใส่ชุดสีดำและก็เด็กๆที่โดนจับตัวไป แต่แม่และพ่อเลี้ยงของเขาก็มองเขาว่าเขานั้นเป็นคนบ้า มองเขาว่ามีอาการทางจิตและก็ได้ติดต่อหมอให้ และบอกว่าหลังเลิกเรียนเจคต้องไปหาหมอคนนี้ พอไปถึงโรงเรียนเจคก็กำลังวาดสิ่งที่เขาเห็นในความฝันใส่สมุดอยู่ และก็ได้มีเด็กคนหนึ่งมาแย่งสมุดไป เจคจึงได้ต่อยหน้าเด็กคนนั้น อาจารย์จึงได้บอกให้เจคนั้นกลับบ้านไปสงบสติอารมณ์ เพราะอาจารย์ก็คิดว่าเจคนั้นอาการกำเริบ จากนั้นเจคจึงได้มาหาหมอจิตแพทย์ โดยหมอลงความเห็นว่าที่เจคฝันแปลกๆแบบนี้ และยังมองว่าความฝันน่ะเป็นความจริง มันเกิดจากอาการเสียใจที่เจคนั้นมีตอนที่พ่อนั้นเสียชีวิต แต่เจคเขาก็ยืนยันว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันเหมือนเรื่องจริงมากๆ และแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขานั้นโจมตีหอคอย แต่หมอก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเจคนั้นมีอาการทางจิตและจะรักษาต่อไป หลังจากที่พบแพทย์เรียบร้อยเจคก็กำลังจะกลับบ้าน แต่เขาก็ได้เห็นชายคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่กำลังสวมผิวปลอม เจคนั้นตกใจมากแต่ก็ได้มีชายเร่ร่อนคนหนึ่งเดินเข้ามาคุยกับเจคว่าให้เจคนั้นระวังตัวเพราะพวกนี้จะจับเจคไปและพาเจคข้ามไปอีกมิติหนึ่ง เจคก็ได้งงกับสิ่งที่ชายเร่ร่อนคนนี้พูดเขาจึงได้รีบกลับไปที่บ้านทันที หลังจากที่กลับมาบ้านเจคก็ได้ยินเสียงแม่และพ่อเลี้ยงนั้นทะเลาะกัน พวกเขานั้นมองว่าเจคนั้นอาการกำเริบ แถมยังได้ต่อยหน้าเพื่อนที่โรงเรียนอีก โชคดีที่มีคลินิกเกี่ยวกับการรักษาโรคแบบนี้เฉพาะทางติดต่อมาหาครอบครัวพวกเขา แม่เจคจึงขอให้เจคเข้าไปอยู่ในค่ายนี้สักพักหนึ่งเพื่อรักษาตัว เจคก็ได้ตอบตกลงจากนั้นเขาก็ได้ขึ้นห้องไปและไปนั่งเล่นกับเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าทิมมี่ โดยสิ่งที่เจคเห็นในความฝันเจคก็ได้วาดมันออกมาและแปะไว้ที่ผนังทั้งหมด ส่วนทิมเขาก็มองว่าเจคนั้นก็ป่วยแต่เขาก็ยังเป็นเพื่อนเจคตลอด จนตอนกลางคืนมาถึงเจคเขาได้นั่งดูข่าวการเสียชีวิตของพ่อของเขา พ่อของเจคได้ไปช่วยคนดับเพลิง แต่เขาก็ได้เสียชีวิตภายในเหตุการณ์นั้น และเจคก็ยังสงสารแม่ที่มาเป็นแบบนี้ต้องมาห่วงเขาว่าเขานั้นอาจจะเป็นบ้า เจคจึงได้ตัดสินใจเก็บรูปทุกอย่างที่เขาติดไว้ผนังและเก็บมันเข้าลิ้นชักพร้อมกับปลอบใจตัวเองก่อนนอนว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ฝันมันอีก จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ชายชุดดำกำลังเดินไปหาชายคนหนึ่งที่นอนอยู่กับพื้นนั่นก็คือพ่อของเจคนั่นเอง และชายชุดดำก็ได้สังหารพ่อของเจคลงไปในที่สุด และชายชุดดำก็ยังไปตามล่ามือปืนมหากาฬอีก โดยมือปืนมหากาฬเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนนั้นยกย่องว่าเขาเป็นผู้ปกป้องโลก และมือปืนมหากาฬก็มีชื่อว่าโรแลนด์ โดยโรแลนด์และพ่อกำลังระวังชายชุดดำอยู่ แต่แล้วก็ได้มีเสียงชายชุดดำสั่งว่าให้หยุดหายใจ พ่อของโรแลนด์ก็ได้ล้มลงทันทีเพราะเขาไม่สามารถขัดคำสั่งได้ จากนั้นเขาก็ได้เสียชีวิตลงไปในที่สุด แต่เวทมนต์ของชายชุดดำไม่สามารถใช้กับโรแลนด์ได้ เพราะดูเหมือนว่าโรแลนด์จะมีภูมิคุ้มกันอะไรบางอย่าง จากนั้นชายชุดดำก็ได้เดินจากไป พร้อมกับเผยภาพบ้านหลังหนึ่ง จากนั้นเจคก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้น และทั้งหมดที่เห็นเมื่อสักครู่ก็อยู่ในความฝันของเจค เจคได้รีบวาดรูปโรแลนด์ทันทีพร้อมกับวาดรูปบ้านหลังนี้ และเอามันไปถามในเน็ตว่าบ้านหลังนี้นั้นตั้งอยู่ที่ไหน จนแม่ของเจคได้เข้ามาตามว่าตอนนี้คลินิกเข้ามารับตัวเจคแล้ว เจคจึงได้ลงไปข้างล่างเพื่อที่จะเก็บของไปที่คลินิก แต่เมื่อเจคเห็นพวกเขาเจคก็ได้ตกใจพร้อมกับขอให้แม่นั้นขึ้นไปข้างบนกับเขาพร้อมกับบอกแม่ว่า พวกที่มารับตัวเจคเป็นคนที่ใส่ผิวปลอม คนที่เจคเห็นในความฝัน แต่แม่และพ่อเลี้ยงก็มองว่าเจคนั้นอาการกำเริบขึ้นไปอีกทำให้เธอร้องไห้และขอเจคว่าให้เจคนั้นรีบไปรักษาตัว เจคได้มองไปเห็นคอมพิวเตอร์ของเขามีคนตอบเมลของเขาและบอกว่าบ้านที่เจคกำลังตามหามันอยู่ใกล้ๆนี้ เจคจึงได้รับปากกับแม่ว่าเดี๋ยวเขาจะไปคลินิก แต่เมื่อเจคออกมาแล้วเขาก็ได้ขอตัวเข้าห้องน้ำและก็ได้ปีนออกไปทางห้องน้ำพนักงานคลินิกได้ให้เพื่อนของเขาตามเจคไปทันทีและบอกกับพ่อกับแม่ว่าเดี๋ยวจะพาเจคกลับมาให้ได้ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถวิ่งตามเจคไปทันและเจคก็ได้หนีไปได้ จากนั้นเจคก็ได้มาบ้านหลังที่เขาเห็นในความฝันพร้อมกับเข้าไปข้างใน โดยข้างในมันเป็นบ้านเก่าๆหลังหนึ่งพร้อมกับได้เจอเครื่องอะไรบางอย่าง มันได้ส่งเสียงถามเจคว่าเจคนั้นจะไปที่พิกัดไหน เจคจึงได้ลองใส่พิกัดที่เขาเห็นภายในความฝันดู จากนั้นประตูข้างหลังเขาก็ได้เปิดออก ในขณะที่เจคกำลังจะเดินเข้าไปภายในประตู ปีศาจที่เฝ้าประตูมันก็ได้ออกมาเพื่อที่จะจัดการเจค เจคได้ตะโกนขึ้นมาด้วยความกลัว แต่แล้วอยู่ๆปีศาจตนนี้ก็ได้สลายไป เจคจึงได้รีบเข้าไปภายในประตูและประตูก็ได้ปิดลง และสถานที่ที่เขาอยู่ในตอนนี้มันไม่มีอะไรเลย มันดูเหมือนว่าจะเป็นทะเลทราย และจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่องค์กรของชายชุดดำ เขาได้มาถามลูกน้องว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง หาเด็กตามเป้าหมายเจอหรือยัง และลูกน้องก็ได้บอกว่าตอนนี้เจอเด็กที่น่าสนใจคนหนึ่งซึ่งเขามีชื่อว่าเจค เด็กคนนี้มีคลื่นพลังงานบางอย่างที่มันพิเศษมากๆ แต่แล้วก็ได้มีลูกน้องอีกคนหนึ่งวิ่งหน้าตั้งเข้ามาพร้อมกับบอกว่าประตูมิติที่โลกของพวกเรานั้นถูกแอบใช้ ชายชุดดำจึงได้ไปที่นั่นทันทีเพื่อดูว่าใครเป็นคนบุกเข้าไปและใช้ประตู ส่วนในฝั่งของเจคที่เขามาถึงทะเลทราย เขาก็ได้เดินไปเรื่อยๆ แต่เขายิ่งเดินเขาก็ยิ่งหิวน้ำจนเจคได้เดินไปเจอกองไฟที่มันจุดอยู่ แถมข้างๆกองไฟก็ยังมีขวดน้ำขวดหนึ่งเจคไม่รอช้ารีบเข้าไปกินทันที แต่ก็ได้มีคนเล็งปืนมาที่เจคอยู่ด้านหลังนั่นก็คือโรแลนด์นั่นเอง โรแลนด์ได้ถามเจคว่าเจคนั้นเป็นใคร เจคได้เล่าเรื่องความฝันที่เขาเจอภายในฝัน และได้บอกว่าตอนนี้เขานั้นมาจากโลกอีกใบหนึ่งพร้อมกับพูดถึงโรแลนด์ว่าโรแลนด์นั้นเป็นมือปืนมหากาฬที่เขาเห็นในความฝัน แถมยังมีเรื่องของชายชุดดำแต่เมื่อเจคพูดถึงชายชุดดำโรแลนด์เขาก็ได้โมโหทันทีแทบจะฆ่าเจคเพราะโรแลนด์นั้นคิดว่าเจคถูกส่งมาโดยชายชุดดำเพื่อมาฆ่าเขา แต่เจคก็ยังพยายามอธิบายสิ่งที่มันเกิดขึ้นรวมถึงความฝันและภาพวาดที่เขาวาดเมื่อโรแลนด์เห็นภาพวาดของชายชุดดำและก็บอกว่าเจ้าหมอนี่มันชื่อว่าวอเตอร์ แถมในภาพนิมิตก็ยังมีสถานที่ที่วอเตอร์อยู่ ถ้าโรแลนด์อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสถานที่นี้มันตั้งอยู่ที่ไหน เขาต้องพาเจคไปที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ในหมู่บ้านนั้นจะมีคนอ่านความฝันที่แม่นยำมากๆอยู่ เพราะโรแลนด์ต้องรู้ให้ได้ว่าวอเตอร์นั้นอยู่ที่ไหน เขาแค้นวอเตอร์มากที่วอเตอร์ไล่ฆ่าคนที่เขารู้จักไปจนหมด ซึ่งตอนนี้ในหัวของเขามีแค่การแก้แค้นเท่านั้น และทั้งสองคนจึงได้ร่วมเดินทางด้วยกันไปที่หมู่บ้านนั้นเพื่ออ่านความฝันของเจค ในฝั่งของวอเตอร์เขาได้เข้ามาที่ประตูที่เจคใช้ และเขาก็พบว่าปีศาจที่เฝ้าหน้าประตูนั้นได้เสียชีวิตลงแล้ว แต่ที่เศษไม้มันก็ได้มีรอยเลือดของเจคอยู่ เขาจึงได้เอารอยเลือดนี้ไปให้ลูกน้องของเขาตรวจสอบ ซึ่งลูกน้องเมื่อตรวจสอบเลือดดูก็พบว่าเลือดนี้เป็นของเด็กผู้ชายแถมมีพลังจิตที่กล้าแกร่งเอามากๆ วอเตอร์จึงบอกว่าเด็กที่มีพลังกล้าแกร่งและพอจะฆ่าปีศาจระดับสูงแบบนั้นได้ ก็แปลว่าเด็กคนนั้นคือกุญแจที่เราตามหามาโดยตลอด และลูกน้องอีกคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาว่าจะว่าไปแล้ว คนที่ลักพาตัวเด็กสองคนก็บอกว่ามีเคสหนึ่งที่เกิดปัญหาวอเตอร์จึงได้ถามว่าคนนั้นคือใครเพื่อจะไปถามข้อมูลต่อ ในฝั่งของเจคและโรแลนด์พวกเขาก็ได้เดินทางกันมาจนถึงสวนสนุกแห่งหนึ่งและก็ได้นั่งพัก เจคจึงได้พูดถึงความฝันที่เขาเห็นโรแลนด์สู้กับวอเตอร์ ซึ่งโรแลนด์ก็บอกว่าสถานที่ที่สู้กับวอเตอร์น่ะเป็นสถานที่มั่นสุดท้ายที่พวกเรานั้นมีอยู่ และเป็นที่ที่เขานั้นเสียพ่อไป ตอนนี้พรรคพวกและพ่อของเขานั้นเสียชีวิตไปแล้ว มือปืนระดับพระกาฬจะไม่มีอีกต่อไป โรแลนด์ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่คอยจะแก้แค้นวอเตอร์เท่านั้น และได้เล่าเรื่องหอคอยสีดำให้กับเจคฟังว่า หอคอยสีดำเป็นสิ่งที่ค้ำจุนทุกจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นมิตินี้หรือมิติที่โลกของเจคมา หอคอยสีดำเป็นเหมือนโล่ป้องกันไม่ให้สัตว์ประหลาดที่อยู่นอกจักรวาลเข้ามาภายในจักรวาลนี้ได้ วอเตอร์ต้องการที่จะพังหอคอยสีดำเพื่อให้ปีศาจที่อยู่นอกอาณาเขตบุกเข้ามาภายในจักรวาลได้ และโลกใบนี้ก็จะล่มสลายจากนั้นวอเตอร์ก็จะขึ้นเป็นใหญ่ โดยควบคุมทั้งปีศาจควบคุมทั้งโลกมนุษย์และก็ได้เป็นเจ้าแห่งโลก แต่โรแลนด์เขาก็ไม่ได้สนโลกหรือจักรวาลเขาสนแค่ว่าเขาต้องฆ่าวอเตอร์เท่านั้น แต่ในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้นหอคอยก็โดนโจมตีอีกครั้งหนึ่ง ส่วนในฝั่งของวอเตอร์เขาก็ได้มาหาลูกน้องของเขาสองคนที่จะเข้าไปจับตัวเจคตอนแรก เขาได้มาถามข้อมูลเจคโดยละเอียดและขอที่อยู่ จากนั้นก็ได้ออกคำสั่งให้ทั้งสองคนฆ่ากันจนกว่าจะตายพร้อมกับเดินหนีออกมา ตัดภาพมาที่กลางดึกโรแลนด์ได้สะดุ้งตื่นขึ้นเพราะเขานั้นฝันร้าย และก็ได้พบว่าเจคนั้นไม่ได้อยู่ข้างๆเขา ในฝั่งของเจคตอนนี้เขาได้เดินเข้ามากลางป่าและเขาก็ได้เห็นภาพเป็นพ่อของเขาเอง พ่อของเขานั้นบอกว่าในโลกมนุษย์พ่ออาจจะตายไปแล้วแต่โลกนี้นั้นไม่ใช่ จนเจคได้เอื้อมมือไปจับมือพ่อของเขาและปรากฏว่าสิ่งที่เจคจับมือด้วยนั่นก็คือปีศาจที่อยู่อีกมิติหนึ่งโชคดีที่โรแลนด์นั้นเข้ามาช่วยทันและโรแลนด์ก็ได้บอกว่าทุกครั้งที่หอคอยโดนโจมตีมิติมันจะเปิดออกและพวกนี้จะสามารถเข้ามาได้ แต่พูดก็ยังไม่ทันขาดคำปีศาจตัวหนึ่งก็ได้เข้ามาโจมตีโรแลนด์จนโรแลนด์นั้นได้บาดเจ็บอย่างหนักเจคก็ได้พยายามวิ่งหนีจนปีศาจมันได้วิ่งตามเจคไปโรแลนด์ได้ใช้จังหวะนั้นหยิบปืนขึ้นมาและฆ่าปีศาจลงไปได้ แต่แผลที่เกิดจากปีศาจมันก็ได้ใหญ่อยู่พอสมควร โรแลนด์ก็ยืนยันว่าเขานั้นไม่เป็นอะไรเราต้องรีบเดินทางกันต่อ จากนั้นก็ได้ตัดภาพมาที่บ้านของเจคแม่และพ่อเลี้ยงของเจคได้เข้ามาในบ้านและก็ได้พบว่าวอเตอร์นั้นอยู่ภายในบ้าน แม่นั้นตกใจเป็นอย่างมากเพราะชายคนนี้หน้าตาเหมือนคนที่เจคนั้นวาดในภาพ และวอเตอร์ก็ได้สั่งให้พ่อเลี้ยงนั้นตาย และพ่อเลี้ยงก็ได้เสียชีวิตลง จากนั้นก็ได้ให้แม่พาเข้าไปภายในห้องของเจควอเตอร์ได้ใช้พลังของเขาย้อนดูอดีต ว่าเจคเคยทำอะไรบ้างภายในห้องนี้แล้วเขาก็พบว่าเจคนั้นคอยวาดรูปต่างๆ แถมเคยวาดรูปเขาด้วย และหันไปคุยกับแม่ของเจคว่าเจคนั้นบอกแล้วแท้ๆว่าเขานั้นพูดความจริงแต่แม่ก็ไม่เชื่อ มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากสำหรับแม่ของเจค จากนั้นเขาก็ได้สังหารแม่ของเจคลงอีกคนนึง วอเตอร์ได้กลับมาที่ฐานทัพของเขาพร้อมกับสั่งลูกน้องทุกคนว่าให้ออกตามหาตัวเจคแบบเต็มกำลัง เพราะแค่เจคคนเดียวเราก็สามารถทำลายหอคอยได้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้เด็กหลายคน ในขณะที่เจคและโรแลนด์ตอนนี้พวกเขาถึงหมู่บ้านที่พวกเขาจะมาแล้ว พวกเขาได้เข้ามาขอให้นักอ่านความฝันที่มีชื่อว่าอาร่าช่วยอ่านความฝันของเจค ซึ่งอาร่าก็ได้บอกกับเจคว่า เจคนั้นเป็นคนพิเศษมีพลังที่กล้าแกร่ง จนถึงขนาดว่าเจคนั้นสามารถเห็นภาพข้ามมิติได้ และสิ่งที่เจคฝันมันไม่ใช่ความฝันนั่นมันคือความจริง และเป็นภาพอีกมิติหนึ่งเธอจึงได้ขอให้เจคลองส่งภาพมิติของเจคนั้นมาให้เธอเดี๋ยวเธอจะลองอ่านให้ว่ามันอยู่ที่ไหน เมื่อเจคส่งภาพไปให้กับอาร่าเธอก็ได้รู้ทันทีว่าสถานที่นี้หรือว่าฐานทัพนี้มันอยู่ที่ทางเหนือ และหากจะเดินทางไปต้องใช้เวลามากกว่า หก เดือน แต่มันก็มีวิธีที่ทำให้มันไวกว่านั้นนั่นก็คือการใช้ประตูมิติของพวกมันเอง โดยประตูมิติที่พวกเขาจะหาได้ใกล้ที่สุดก็น่าจะเป็นที่โลก โรแลนด์จึงได้ขอให้ชาวบ้านช่วยเตรียมประตูมิติให้หน่อยและส่งพวกเขาทั้งสองคนกลับไปที่โลก และในขณะที่รอประตูมิติทำงานพวกเขาก็ได้มานั่งทานอาหารกันกับชาวบ้านจนทำให้เรารู้ว่าแท้จริงแล้วโรแลนด์นั้นมีอายุมากกว่าหลายร้อยปีแล้ว เขาคอยปกป้องโลกมิตินี้มานานมาก จนคนต่างเรียกและบูชาเขาว่าเป็นมือปืนมหากาฬจนเวลาผ่านไปประตูก็ได้เตรียมการเสร็จสิ้น แต่อยู่ๆไฟของหมู่บ้านมันก็ได้ดับลง และคนที่ทำให้มันเป็นอย่างนั้นนั่นก็คือลูกน้องของวอเตอร์ พวกมันได้บุกเข้ามาภายในหมู่บ้านนี้ได้แล้ว และสังหารคนในหมู่บ้านไปมากมาย ในฝั่งของโรแลนด์ที่กำลังบาดเจ็บจากการโดนโจมตีของปีศาจเขาก็ต้องเข้าต่อสู้กับลูกน้องของวอเตอร์ด้วยตัวคนเดียวอย่างยากลำบาก แต่โดยฝีมือของโรแลนด์เขาก็สามารถจัดการลูกน้องของวอเตอร์ลงไปได้หมด และได้รีบขอให้อาร่าส่งพวกเขาทั้งสองคนไปจากที่นี่ เพราะถ้ายังอยู่ในหมู่บ้านนี้ต่อคนในหมู่บ้านรวมถึงอาร่านั้นจะเป็นอันตราย จนทั้งสองคนถูกส่งมาโลกปกติ พวกเขาได้มาโผล่ที่ร้านอาหารจีนแห่งหนึ่ง และเมื่อทั้งคู่ได้ใช้ประตูมิติ ก็ทำให้วอเตอร์นั้นสัมผัสได้ว่าพวกเขานั้นเปิดใช้ประตูมิติที่ไหน วอเตอร์ได้บุกมาที่หมู่บ้านนี้และใช้พลังของเขาบังคับให้อาร่านั้นบอกว่าทั้งสองคนไปไหน และเมื่อวอเตอร์รู้แล้วเขาก็ได้ลงมือสังหารอาร่าทันที ส่วนเจคและโรแลนด์เจคก็ได้พาโรแลนด์ไปที่โรงพยาบาล โรแลนด์ได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและได้รับยาแก้ปวดจนเขานั้นรู้สึกดีขึ้น จากนั้นพวกเขาก็ได้คิดแล้วว่าพวกเขาจะหาฐานทัพของพวกวอเตอร์ได้ที่ไหน เจคจึงได้นึกขึ้นได้ว่าเขาเคยโดนชายเร่ร่อนคนหนึ่งบอกว่าระวังพวกมันจะพาไปที่ประตูมิติ แปลว่าชายคนนั้นน่าจะรู้ว่าประตูมิติอยู่ที่ไหน ทั้งสองคนจึงได้ไปหาชายคนนั้น และเจคจึงได้ใช้พลังของเขาในการดูความทรงจำของชายคนนี้ และก็ได้พบว่าประตูมิติอยู่ที่ร้านหนึ่งที่มีชื่อว่าพิกซี่ เจคจึงได้กลับมาที่บ้านเพื่อจะค้นหาว่าร้านพิกซี่อยู่ที่ไหน แต่เมื่อเข้ามาในบ้านเขาก็ต้องพบว่าพ่อเลี้ยงและแม่ของเขานั้นได้เสียชีวิตไปแล้วทำให้เจคนั้นเกิดคลั่งขึ้นมา และพยายามใช้ความสามารถของเขาย้อนดูอดีตว่าภายในบ้านนั้นเกิดอะไรขึ้น โรแลนด์จึงได้พยายามปลอบใจเจคที่เสียใจจากการเสียแม่ไป จนท้ายที่สุดเจคก็สามารถตั้งสติขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง เขาได้ใช้โทรศัพท์ค้นหาว่าร้านพิกซี่อยู่ที่ไหน และก็ได้พบว่าร้านพิกซี่มันอยู่ใกล้ๆนี้ แต่ก่อนหน้านั้นเราต้องเตรียมตัวกันก่อน โรแลนด์ได้สอนการใช้ปืนให้กับเจค และได้ขอให้เจคพาไปที่ร้านขายปืนเพื่อซื้อกระสุน และเมื่อพวกเขาได้กระสุนมาแล้วก็กำลังจะเดินออกจากร้าน แต่ข้างหลังของพวกเขาก็ปรากฏให้เห็นว่าวอเตอร์นั้นยืนอยู่ โรแลนด์จึงได้รีบกลับไปจัดการกับวอเตอร์ แต่วอเตอร์ที่เขาเห็นนั้นมันเป็นแค่ภาพลวงตาที่วอเตอร์นั้นสร้างขึ้นมาเท่านั้นทำให้เจคและโรแลนด์นั้นได้แยกจากกัน และเจคก็โดนจับตัวไปได้ เจคได้โดนจับตัวมาที่ร้านพิกซี่และพบกับวอเตอร์ วอเตอร์จึงได้พาเจคเดินข้ามประตูมิติไปที่ฐานใหญ่เพื่อนั่งเก้าอี้และยิงพลังใส่หอคอย โรแลนด์ที่ตามมาทีหลังมันก็ไม่ทันแล้ว แถมยังต้องรับมือกับลูกน้องของวอเตอร์ทั้งกองทัพ ในขณะที่โรแลนด์กำลังลำบาก เขาก็ได้ใช้พลังทั้งหมดของเขาเพื่อตรวจสอบดูว่า ลูกน้องของวอเตอร์นั้นยืนอยู่ที่ไหนกันบ้าง จากนั้นก็ได้ลงมือกวาดล้างพวกมันจนหมด โดยที่ลูกน้องของวอเตอร์ไม่สามารถทำอะไรโรแลนด์ได้เลย ในฝั่งของวอเตอร์และเจควอเตอร์ก็ได้จับเจคเข้าไปที่เก้าอี้ แต่เจคเขาก็สามารถควบคุมพลังของเขาได้ และไม่ยิงพลังใส่หอคอย จนวอเตอร์ได้เดินเข้าไปและพูดเรื่องแม่ของเจคที่ตายทำให้เจคไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ และพลังของเขาก็โดนยิงใส่หอคอยทำให้โลกทุกมิตินั้นเกิดแผ่นดินไหวอย่างหนักและท้องฟ้าก็ได้เป็นสีแดง เพราะตอนนี้มิติกำลังจะรวมกัน พร้อมกับปีศาจที่จะสามารถบุกเข้ามาภายในมิติต่างๆ ได้ โรแลนด์พยายามจะเข้าไปภายในประตูมิติ ส่วนลูกน้องของวอเตอร์ก็พยายามจะปิดประตูเพื่อไม่ให้โรแลนด์นั้นตามมาได้ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถปิดประตูมิติได้ก็เป็นเพราะว่า ตอนนี้คนที่เปิดประตูมิติอยู่นั่นก็คือเจค เขาได้ใช้พลังจิตและพลังสมาธิของเขายื้อประตูเอาไว้เพื่อให้โรแลนด์นั้นได้ตามมาทัน เมื่อวอเตอร์เห็นว่าโรแลนด์กำลังจะเดินข้ามมิติมา เขาจึงได้ออกไปต่อสู้กับโรแลนด์ด้วยตัวของเขาเอง และตอนนี้มือปืนที่แข็งแกร่งที่สุดและจอมเวทที่ทรงพลังที่สุดก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง โรแลนด์ไม่รอช้ารัวกระสุนปืนใส่วอเตอร์ แต่ฝั่งของวอเตอร์เขาก็สามารถใช้มือเปล่าๆจับกระสุนปืนและดีดกลับไปอย่างง่ายดายต่อให้โรแลนด์จะพยายามยิงปืนยังไง ยิงกระสุนให้มันชิ่งยังไงก็แล้วแต่วอเตอร์เขาก็สามารถรับมันได้หมด และได้ดีดกระสุนคืนไปที่โรแลนด์จนทำให้ปืนของโรแลนด์หลุดมือ พร้อมกับยกแท่งเหล็กไปฟาดโรแลนด์และเอาเศษอิฐเข้าไปทับเขาอีกทีหนึ่งโรแลนด์นั้นนอนแน่นิ่งไปและวอเตอร์กำลังจะเดินเข้าไปเผาเขาเพื่อเผด็จศึกเจคเห็นดังนั้นเขาจึงได้ใช้พลังของเขาในการสื่อสารกับโรแลนด์ให้โรแลนด์นั้นลุกขึ้น จนโรแลนด์ได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายของเขาหยิบปืนขึ้นมาและยิงมันไปทางวอเตอร์แน่นอนว่ากระสุนเม็ดเดียววอเตอร์นั้นก็สามารถรับไว้ได้ แต่ก่อนที่กระสุนจะไปถึงมือวอเตอร์โรแลนด์ก็ได้ยิงไปอีกนัดหนึ่งเพื่อให้มันโดนกันและกระสุนก็ได้เปลี่ยนทิศทาง จากกระสุนจะตรงเข้าที่มือของวอเตอร์มันกลับชิ่งเข้าไปโดนที่หัวใจของวอเตอร์แทน โรแลนด์ได้ใช้จังหวะนี้ลุกขึ้นมาพร้อมกับรัวกระสุนใส่ตัวของวอเตอร์อย่างหนักวอเตอร์ที่โดนรัวกระสุนเข้าตัวอย่างไม่ยั้งเขาก็ได้ล้มลงทันทีและเขาก็ได้เสียชีวิตไป โรแลนด์ไม่รอช้ายิงปืนไปที่เก้าอี้ทำให้เจคนั้นสามารถวิ่งข้ามมิติกลับมาที่โลกเดิมได้ จากนั้นโรแลนด์ก็ได้ยิงเข้าไปที่เครื่องยิงพลัง จนมันได้เกิดระเบิดครั้งใหญ่ทำให้ฐานทัพใหญ่ของวอเตอร์นั้นได้พังทลายลงไปด้วยเช่นกัน และการโจมตีหอคอยก็ได้หยุดลง ทั้งคู่ได้ออกมาดูสภาพด้านนอก และก็ได้พบว่า ตอนนี้ท้องฟ้าสีแดงและปีศาจนั้นได้หายไปหมดแล้ว แต่เมืองก็ได้เกิดความเสียหายอย่างหนักเพราะแผ่นดินไหว โรแลนด์จึงได้บอกกับเจคว่าตอนนี้เขาต้องกลับไปโลกเดิมของเขาแล้ว เขาต้องกลับไปทำหน้าที่มือปืนมหากาฬ และได้ชวนเจคว่าเจคนั้นจะไปด้วยกันไหม เพราะถ้าอยู่โลกนี้เจคก็ไม่มีใครแล้วพ่อและแม่ของเจคก็ไม่อยู่ ไปทำหน้าที่มือปืนมหากาฬด้วยกัน เจคที่ได้ยินดังนั้นเขาจึงรีบตอบตกลงทันที และทั้งคู่ก็ได้เดินทางข้ามมิติกลับไปที่อีกโลกหนึ่ง จากนั้นหนังก็ได้จบไปครับ